ขั้นตอนการสมัครเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลย น้องๆที่ต้องการสมัครเรียนสามารถเข้าสู่ระบบรับสมัครได้ผ่านทางแบนเนอร์รับสมัครที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัย เค พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือกรอกลิงก์เพื่อเข้าสู่ระบบโดยตรงที่เว็บไซต์ admission dot k p r u dot a c dot t h เมื่อเข้าสู่หน้าระบบรับสมัครในหน้านี้สามารถตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ เช่น สาขาวิชาที่เปิดรับสมัคร เกณฑ์การรับสมัคร ขั้นตอนการรับสมัคร ปฏิทินการรับสมัคร ข้อมูลหลักสูตรและแนวทางประกอบอาชีพ รวมถึงการพิมพ์ใบชำระเงินต่างๆ และการติดตามสถานะการสมัคร การสมัครเรียน ให้เลือกที่เมนูสมัครเรียนออนไลน์ เลือกว่าจะสมัครเรียนในภาคปกติหรือภาคกสบป เมื่อเลือกแล้วระบบจะแสดงรอบที่เปิดรับสมัคร ให้ทำการตรวจสอบรอบการรับสมัครให้เรียบร้อย แล้วเลือกคลิกที่นี่ ให้ระบุสัญชาติ กรอกเลขรหัสบัตรประชาชน เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเพื่อยืนยัน และคลิกที่เริ่มกรอกข้อมูลสมัคร ระบุวุฒิการศึกษาและแผนการเรียน พร้อมกรอกผลการเรียนเฉลี่ย แล้วคลิกที่บันทึก ระบุประเภทนักศึกษา คณะ และสาขาวิชาที่ต้องการสมัครเรียน โดยสาขาที่มีในตัวเลือกจะขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษา แผนการเรียน และผลการเรียนเฉลี่ยที่ได้ระบุไว้ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึก ในหน้าถัดมาจะแบ่งเป็นสี่ส่วน คือ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน ให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยในส่วนของอีเมลและชื่อ Facebook หากไม่มีให้ใส่เครื่องหมายขีดไว้ สอง ข้อมูลที่อยู่ ให้กรอกข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน และหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ สาม ข้อมูลการศึกษา ให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และทำการอัปโหลดสำเนาใบผลการเรียนที่เซ็นสำเนาถูกต้องแล้ว โดยอัปโหลดเป็นไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของเอกสารสำเนา สี่ ข้อมูลการรับทุนต่างๆ และข้อมูลช่องทางที่ได้รับข่าวสารการรับสมัคร ให้เลือกตอบตามความเป็นจริง เมื่อเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้ว คลิกส่งใบสมัคร หลังจากส่งใบสมัครแล้ว ให้เข้าไปที่เมนูพิมพ์ใบชำระเงินตรวจสอบผล เลือกพิมพ์ใบชำระเงินค่าสมัคร กรอกเลขรหัสบัตรประชาชน และคลิกที่พิมพ์ใบชำระเงินค่าสมัคร เลือกคลิกที่นี่เพื่อชำระเงิน จากนั้นจะมีช่องทางชำระเงินขึ้นมาให้เลือก หากต้องการชำระเป็นเงินสด ให้เลือกที่พิมพ์ใบแจ้งชำระเงินค่าสมัคร และหากต้องการชำระผ่านทางช่องทางออนไลน์ ให้เลือกที่ชำระเงินค่าสมัครออนไลน์ สำหรับการชำระเงินด้วยเงินสด เมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับใบแจ้งชำระเงินค่าสมัคร ให้ตรวจสอบข้อมูลว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ เมื่อตรวจสอบแล้วให้ทำการพิมพ์ใบแจ้งชำระเงินเพื่อนำไปชำระเงินตามช่องทางที่ได้ระบุไว้ หรือกรณีที่ต้องการชำระเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคาร สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินได้ หลังจากชำระเงินค่าสมัครแล้ว จะต้องรอข้อมูลยืนยันจากช่องทางที่ได้ชำระเงินไป ให้น้องเข้าตรวจสอบสถานะการชำระเงิน ผ่านทางเมนู ตรวจสอบผลการสมัคร พิมพ์ใบสมัคร กรอกเลขรหัสบัตรประชาชน และคลิกที่ตรวจสอบผลสมัคร พิมพ์ใบสมัคร ถ้าสถานะขึ้นว่าชำระเงินค่าสมัครแล้ว ให้คลิกที่พิมพ์ใบสมัคร เมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับใบสมัคร ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่ เมื่อตรวจสอบแล้ว ให้พิมพ์ใบสมัครออกมา ติดรูปชุดนักเรียนหรือชุดนักศึกษาขนาดหนึ่งนิ้ว และลงชื่อผู้สมัครให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้นำใบสมัครแนบพร้อมสำเนาใบแสดงผลการเรียน มาในวันสอบสัมภาษณ์ ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัคร และเข้าสู่ขั้นตอนการสอบคัดเลือกต่อไป ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ งานรับสมัครนักศึกษาทาง Facebook KPRU Register หรือโทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด